ครับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการที่นี่สุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชมกำลังอยู่กับอาจารย์แหม่มนิรวรรณเพราะสุนทรและผมสมชายพระอุ่นรัตน์นะครับก็เป็นเรื่องเล่าจากญี่ปุ่นนะครับเรื่องของเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นว่าทำไมความสัมพันธ์ของไทยญี่ปุ่นมันถึง เมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็คือตอนที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 เขานำกิโมโนมาโชว์ในประเทศไทยถวายพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ครั้งนั้นก็ครบความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น 120 ปีนะครับปีนี้ก็ผ่านมา
ค่ะ
ปีที่ 5 แล้ว
ค่ะ
ก็ 125 ปีแล้ว แต่สถาบันเนี่ยสร้างเสริมมิตรภาพวัฒนธรรมส่งเสริมมิตรภาพวัฒนธรรมและส่งเสริมท่องเที่ยวเนี่ยระหว่างไทยญี่ปุ่นเนี่ยนะด้านวัฒนธรรมและท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
41 ปี
ค่ะ
สำหรับด้านการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะแต่ว่าความสัมพันธ์มิตรภาพไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยปัจจุบัน
ค่ะ
125 ปีแล้ว
ค่ะ มีรูปสวยๆมานำเสนออีกหลายรูปด้วยกันเลยนะคะ
ยังอยู่ฮะยังอยู่อีกหลายรูปบนเวทีของงานซึ่ง
เอาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
การแต่งกายของเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมกิโมโนที่แต่งสวยๆนะมันแต่งน่าจะแต่งง่ายนะจริงๆยากมาก
โอ้ยาก
อ ย่างตอนที่เขารับตำแหน่งบนเวทีเดี๋ยวรูปหมู่ให้เอาออกมาดูอีกครั้งหนึ่งว่า รูปหมู่ตอนเขารับรางวัลเนี่ยผมถามกรรมการหลายครั้งว่าเอ๊ะพอเวลาที่เขาตัดสินกิโมโนเนี่ยทำไมคนสวยๆบางทีมันตกรอบไปหมด
ค่ะ
อ๋อเราก็เลยรู้ว่าเขาสวยจริงแต่คะแนนของความสวยเนี่ยได้แค่30 เอง
ค่ะ มีประกวดคลี่กิโมโนไหมอาจารย์ใครคลี่เร็วสุดคนนั้นได้รับรางวัล
ปรากฏคลี่กิโมโนฮะ คือคลี่กิโมโนเนี่ยมันยากเหมือนกันนะเพราะ
ค่ะเพราะว่าหลายชั้น
ฝาชุดนี้ใส่หลายชั้นมากฮะ
ตายแล้วกว่าจะถอดกันเนี่ยอาจารย์ใช้เวลานานมาก
โอ้โหครับ ใช้เวลานานครับ
อืม
เนี่ยนี่คือการตัดสินเสร็จสิ้นแล้วเขาต้องถ่ายภาพที่ระลึกและภาพเนี้ยเมื่อเขาไปแสดงศิลปวัฒนธรรมที่ประเทศไหนเขาต้องเอากลับไปด้วยไปเผยแพร่ก่อนอยู่ในโบชัวร์ที่ถ่ายเนี่ยก็จะเผยแพร่ปีหน้าทั้งปีในญี่ปุ่น
ค่ะ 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 ค่ะอืม
แล้วส่งมาประเทศไทย
ค่ะ
ส่งมาให้ผม
ค่ะ
คนที่ชนะทั้งหมดในปีนี้นะฮะ
ค่ะ
จะได้ไปโชว์วัฒนธรรมของเขาที่ฮาวาย
ค่ะ
ปีหน้า
อืม
ก็โดยทุกปีเนี่ยเขาไปโชว์ที่ไหนก็จะเชิญผมไป
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรปีนี้ผมมีอาสาสมัครแล้วก็อาจารย์แหม่มเนวันก็จะสมัครแต่งชุดไทยสมัยไหนก็คิดดูฮะแต่ต้องลำหน่อยนะฝึกลำ
ค่ะ ได้ค่ะจะให้เซิร์งจะให้ทำอะไรจะทำทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์อะค่ะมีรูปถัดไปไหมคะ
<laughs> ต้องให้ฝึกลำ มีรูปบนเวทีตอนที่แสดงความยินดีกับเขานะฮะที่เขาได้รับ รางวัล นะครับจะเห็นใกล้ชิดว่าชุดกิโมโนเนี่ยมันสวย
ค่ะ
อันนี้นั่ง
อ่ะเดี๋ยวถามส่วนตัวนิดนึงอาจารย์นอกจากไปงานนี้แล้วอาจารย์ยังได้ไป
ครับ ครับ
แวะเยี่ยมชมวัดหรือพระราชวังเขาบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วทุกปีเนี่ยจะไปแต่ปีนี้เขาไม่ได้พาไปเพราะเกียวโดเนี่ยห่างจากโอซาก้า2 ชั่วโมงกว่า
ค่ะ
นะครับ นี่ก็ คนที่อาวุโสที่ถือถ้วยเนี่ย
ค่ะ
เชื่อไหมเขาประกวดมาทั้งชีวิตนะ
ฮะ
ประกวดมาทั้งชีวิต
อ๋อที่ใส่ชุดสีเทาเหรอคะ
แล้วเขาเพิ่ง สีเทาใช่ครับเขาได้มิสซิสประเภท
มิสซิสกิโมโนเนี่ยนะคะ
ปิดตาแต่งกายได้ครบ8 นาที
ค่ะ ค่ะขอรูปถัดไปเลยดีไหมคะ
นะครับ รูปถัดไปก็ได้ฮะบนเวทีฮะรูปบนเวทีมีอีกเยอะ
ค่ะ
รูปบนเวทีจะเห็นบรรยากาศ ที่ รวมทั้งบรรดากรรมการเขาคืองานนี้นะการท่องเที่ยวได้เต็มๆเลย
ค่ะ
ด้านวัฒนธรรมเราก็ได้เต็มๆ
ค่ะ
เพราะว่าในงานเนี่ยมีบรรดา เขาเรียกว่าผู้อำนวยการสถาบันด้านเอกลักษณ์วัฒนธรรมส่งเสริม
ค่ะ
ชุดของเขาชุดกิโมโนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขามาทั่วเกาะฮ่องเกาะญี่ปุ่นฮะ
ค่ะ
มาทุกเกาะมาอยู่ในงานนี้
ค่ะ
มีทั้งนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติของญี่ปุ่น
ค่ะ
มีทั้งสว
ค่ะ
มีทั้งรัฐมนตรี
ค่ะ
มีบางปีผมไม่นั่งติดกับรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
คุยกับมันเขาก็มาจากอาชีพสื่ออายุน้อยกว่าผมประมาณสัก10 ปีอายุ40กว่า
ค่ะ
เขาบอกเนี่ยเขาทำอาชีพสื่อแล้วก็เนี่ยวันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายเขาตกงาน อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งบนเวทีนะฮะแต่ว่า
ค่ะ คือเวลาคนเห็นชุดไทยใช่ไหมคะ
อันนี้บนเวทีผมมอบ
ก็อาจจะอยากจะมาเที่ยวเมืองไทย
ถูกต้องอย่างประเทศไทย นี่เป็นพิธีมอบ ของที่ระลึกผมมอบเบญจรงค์ฮะ
อ๋อมอบเบญจรงค์ให้กับมิสซิสใช่ไหมคะมิสซิส
เบญจรงค์ ครับ ครับ มิสซิส
กิโมโน
กิโมโน
ค่ะ
อันนี้เป็นประธานสถาบันนะ
ค่ะ
มาดามฮิโรโกะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่นั่งด้านซ้ายนะเป็นผู้แทนกงสุล
ค่ะ
จีน แล้วก็ต่อด้วยเอกอัครทูตญี่ปุ่น
ค่ะ
ประจำภาคพื้นคันไซก็คือเคยอยู่เมืองไทยโคจิมะ
ค่ะอ๋อท่านนี้นี่เองที่อาจารย์เคยบอกว่าเขาเคยเป็นทูตอยู่ที่ประเทศไทย
ถูกต้องเพิ่งหมดวาระไปเพิ่งกลับไป
ค่ะ ค่ะมีรูปภรรยาของท่านไหมคะ
ครับ มีฮะอยู่ในโต๊ะเดี๋ยวจะเห็น
ค่ะ ก่อนที่จะเห็นรูปที่เราจะชี้ให้ดูเนี่ย
อ้าว ในงานนี้
ค่ะ
นะครับผมก็เลยได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์เขาด้วย คือเขามีฉลอง ความสัมพันธ์ฉลองเครื่องราชที่ได้จากรัฐบาลไทย
ค่ะ
ได้จากรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วนะฮะประธานสถาบันเนี้ย
ค่ะ
เขาก็มีการฉลองคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุบ ไอ้ถัง สาเกฮะ
ค่ะ
ฉลองเห็นไหมถังสาเกเนี่ย
ค่ะ
ของญี่ปุ่นเขาก็เลยเชิญผมไปขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์ผมใส่ชุดขาวใช่ไหมคนที่สะ
ค่ะชุดญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
สวมเขาเรียกว่าสวมไอ้เหมือนกับเสื้อญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
นะฮะไปร่วมทุบ
ทุบ
ถัง
อืม ไม่ใช่ทุบทิ้งใช่ไหมคะทุบแล้วดื่ม
ไม่ทุบ ดื่มเลยครับวันนั้น
<laughs> ค่ะอ๋อ
ดื่มสาเกกันฉลอง
ค่ะ
นะครับร่วมฉลองเขา
ค่ะ
นะครับขอขวามือนั่นคือทูต ถ้ากล้องโค้ดชัดๆเนี่ยติดกับผู้หญิงขวามือผมเนี่ยคือโค จิมะนะครับโคจิมะอดีตทูต เอกญี่ปุ่นประจำไทย
ค่ะที่บอกว่าภรรยา รักเมืองไทยมาก
รักเมืองเขาก็รักเมืองไทย
ค่ะ
แล้วภรรยาพูดไทยได้ชัดยิ่งกว่าทูต
ค่ะ
ตัวทูตอีก
อุ๊ยสังเกตนะคะอาจารย์ไม่ว่าท่านทูตคนไหนชาติไหนที่มาอยู่เมืองไทยพูดไทยเป๊ะมาก
ครับ เป๊ะแล้วพอรับสปีดไปงานเปิดงานต่างๆในประเทศไทยพูดไทยเลย
พูดไทย
เนี่ยคือ
ได้ข่าวว่าชอบเพลงไทยด้วย
ชอบเป็นไทย
ค่ะเอ๊ะ
เดี๋ยวจะมีรูปที่นั่งคุยกับผมชัดๆนี่ครับบรรยากาศหลังจากทุบ
อืม ค่ะ
ทุบ
ทุบสาเกกันเสร็จเรียบร้อยนะคะค่ะ
สาสเกแล้ว แต่ว่ารูปที่กำลังดื่มก็ไม่เอาออกมันน่าเกลียด
ค่ะ
ดื่มสาเกกันไม่ดี
ไม่ได้เซ็นเซอร์ค่ะแล้วช่วงนี้เข้าพรรษาด้วยอาจารย์
เจอเนี่ย ขวามือสุด ใช่ขวามือสุดคือท่านทูตโคจิมะ
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าท่านเนี่ยมีเพลงไทยอยู่ใน iPad ด้วย
โอ้โหท่านเปิดใน
โอ้แสดงว่าท่านชอบเพลงไทยมาก
iPad เดี๋ยวจะมีรูปชัดๆจะเห็นท่านใส่สูทนั่งติดกับผมนะฮะเดี๋ยวเจ้าที่เอาขึ้นรูปที่ผมใส่ชุดไทย
ค่ะ เพลงไหน ที่อาจารย์ไปร้องร่วมร้องกับภรรยาอดีตทูตญี่ปุ่น
คือนี่ครับ เนี่ยขวามือ
ค่ะรูปเห็นหน้าชัดๆของอดีตทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ
ท่าน เห็นหน้าชัดๆเลยครับ ถูกต้องครับนี่ในห้องงานเลี้ยงวันแรกที่เขาเลี้ยงต้อนรับคณะจากประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์ไปร้องเพลงอะไรให้ท่านฟัง
ผมถามท่านทูตโคจิมะว่าท่านอยู่เมืองไทยเพิ่งกลับมารักเมืองไทยท่านบอกชอบเมืองไทย
ค่ะ
รักเพลงไทยแล้วเอารักเพลงไทยรักเพลงอะไรท่านบอกท่านก็เปิด
iPad เหรอ
iPad
ค่ะ
แล้วท่านก็เปิด เขียนภาษาไทยด้วยจำเลยรักแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะเขียนว่าจำเลยรัก
ค่ะ อ๋อ เอ๊ะจำเลยรักร้องไงแล้วคะอาจารย์เกิดไม่ทันอ่ะ
อาจารย์เก็บไม่ทันนะ เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่นี่ผมก็ร้องแล้วเสร็จแล้วก็ท่านทูตก็ร้องตามด้วยนะฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ บาปกรรมฉันเป็นจำเลยของคุณนี่หรือพ่อนักบุญท่านทูตร้องตามตลอด
โหต้อง
ร้องพร้อมผมด้วย
ค่ะ
แล้วภรรยาท่านนั่งฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
ภรรยาหัวเราะใหญ่เลยแล้วภรรยาท่านบอกไง ไม่รู้ใครเป็นจำเลยรักของเขาเนี่ยตอนชีวิต <laughs> เดี๋ยวจะมีรูปตอนรูปหมู่ด้านขวาจะเป็นภรรยาท่านถ้าเห็นรูปหมู่ตอนที่ถ่ายมีเด็กด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านทูตโคจิมะเนี่ยอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปี 53อยู่ปี53ท่านได้ไปเที่ยวหลายที่
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าเมืองไทยน่าอยู่มาก
ค่ะ
และตลอดเวลาท่านอยู่เมืองไทยเนี่ยท่านบอกชอบเพลงสุนทราภรณ์
ค่ะ
ชอบมากๆแล้วก็ร้องได้ด้วย
ค่ะ อืม
แล้วท่านเอาอัลบั้มเพลงไทยเยอะแยะไม่เป็นเพลงสุนทราภรณ์นะเพลงเก่าๆนะหรือเพลงแบบกลางเก่ากลางใหม่น้ำซ้อทรายท่านก็บันทึกไว้
ค่ะ ค่ะ
เพลงหยาดเพชรท่านร้องเลย เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่งโอ้โหท่านร้องให้ฟังเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เพลงอะไรฮะเพลง อะไรอะข้องจิตอย่างเงี้ยวนาสวาท
โอ้ อุ้ย
มีหมดเลยฮะวนาสวาทอาจารย์รู้เปล่า รู้ใช่ไหม ขึ้นต้นยังไงถ้ารู้
เดี๋ยว
จำไม่ได้ใช่ไหม
ได้อายญี่ปุ่นเลยอาจารย์
วนาสวาทก็คิด ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำ
อ่า ตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสา
จนอุตสาสา
ห์สางโอ้ร้องเป็นเหมือนกันค่ะ
งนี่ ฮะนี่ภรรยาท่านขวามือ
อืม
นั่นนี่ภรรยาท่าน
ภรรยาอดีต
อดีตทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยท่านเพิ่งหมดวาระไปเมื่อธันวาเพิ่งกลับไปรักเมืองไทยมาก
ทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยที่ รักเมืองไทยมาก
แล้วท่านพูดภาษาไทยชัดจนเรียกว่าถ้าใครไม่รู้ว่าท่านเป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยขวามือนะพระปตีที่นั่งติดกับ สุภาพบุรุษที่ใส่ชุด สีท่านรองประกิตนะฮะรองประกิตนั้นใส่ชุดในงานเลี้ยงก็ไป
ๆค่ะ
แล้วขวามือก็คือ ภรรยาท่านเอกอัครราชทูต โคจิมะ
ค่ะ
พูดภาษาไทยชัดมาก ท่านพูดไปเลยว่า สามีท่านอะชอบเพลงไทยมากๆแล้วร้องได้เยอะแล้วเก็บเป็นอัลบั้มเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ใน iPad เขียนทั้งภาษาไทยกำกับภาษาอังกฤษกำกับ
อืม คนไทยที่ไม่รู้จักเพลงพวกนี้ก็อายไปเลยสิอาจารย์
ก็พูดง่ายๆบางเพลงเนี่ยผมว่า คนอายุ 40
ไม่แต่ว่าเป็นเพลงยุคเก่าบางคนก็ชอบเพลงยุคนี้นะคะ
ครับ เนี่ยท่านชอบมากก็ท่านประทับใจอยู่ประเทศไทย
ไม่แน่นะท่านอาจจะชอบเพลงคุกเข่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจารย์ 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
คุกเข่ามันร้องไงฮะ อ๋อ
ท่านอาจจะชอบก็ได้แทง
รักเธอ24 ชั่วโมงอะ
ทะลุหัวใจ
<laughs>
แต่ท่านไม่ได้บอกไง
ผมดู iPad ท่านแล้วเพลงที่อาจารย์ว่าไม่มีเลย
อ๋อ
มีเพลงสุนทรภรณ์เพลงเก่าๆนะ
ค่ะอืม
ท่านทูตโคจิมะเนี่ยน่ารักและพูดไทยชัดท่านบอกว่าพยายามที่จะเรียนรู้ภาษาไทยให้มากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านยังเหลืออีก 2-3 ปีจะเกษียณ
ค่ะ
ตอนนี้ท่านเป็นประจำเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงบ้านเรา
ค่ะ อืม
เขาจะเรียกประจำกระทรวงแต่จริงๆเขากลับไปเป็นเอกอัครราชทูตภาคพื้น
ค่ะ
คันไซก็คือดูแลโอซาก้า
ค่ะ ค่ะ
โกเบเกียวโตอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
นะฮะก็กลับไปเป็นทูตที่นั่น
ค่ะสะท้อนนะคะอาจารย์ขนาด คนญี่ปุ่นเนี่ยเขายังชอบประเทศไทยเลยอืมแสดงว่าเราเนี่ยก็มีอะไรที่ประทับใจคนต่างชาติเยอะบางทีเราอยู่ในเมืองไทยเองเราไม่รู้ไง
คือ เราเหมือนเขาอยู่อย่าง นิสัยใจคอคนไทย
ค่ะ
ใจคออบเอื้อมอารีเขาเหมือนกันอาจารย์ลงไปหลงในญี่ปุ่นเนี่ยเราบอกให้เขาพาไปเขาพาไปนี่
ค่ะ คือไป อาจารย์
ครับ
ขึ้นแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นเดินทางไปซื้อข้าวซื้อของอะไรไม่เคยโดนโกงเลยไม่เหมือนบางประเทศเหยียบไปปุ๊บเนี่ยมันโกงค่าแท็กซี่เลย
ครับ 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 ครับ
ไม่อยากจะพูดว่าเป็นประเทศไหน
ของเขาขึ้นต้นเท่าไหร่เท่ากันหมด
ค่ะ
ไมมิเตอร์640เยนก็คือ640 เยน
ค่ะ มีวินัยสูงมากๆด้วยประเทศ
เขาไม่โกง ถ้าไปหลงพูดกันไม่รู้เรื่องขอให้เราบอกเถอะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาเสียสละพาเราไป
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราโชคดีที่เขา
ให้เราไปง่ายๆไม่ต้องขอวีซ่า
ให้เข้าประเทศ แต่ก็ต้องคนไทยต้องรักษา ความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ
รักษาวินัยของตัวเองด้วย
ความ วินัยของตัวเองในการไปเที่ยวว่าอย่าไปโดดวีซ่า
ค่ะ โดดวีซ่าหมายถึงว่าแกล้งแจ้งว่าไปเที่ยวแล้วก็ไปทำมาหากินแล้วก็ไม่กลับเขาบอกว่าถ้ามีคนทำอย่างนี้เยอะเขาก็จะไม่ให้เราเข้าง่ายๆใช่ไหมคะ
ไม่กลับ ใช่ ไปทำหากิน ครับ รู้สึกประมาณ 3% ถ้า 3%